วันนี้เบื่อข้าวค่ะ ชวนมาทำเมนูหอยทอดง่ายๆ กินเองที่บ้าน สูตรนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็กรอบมากๆด้วย และทำเองกินเองจะใส่หอยเยอะแค่ไหนก็ได้ค่ะ ซื้อเขากินมันไม่สะใจ ทำกินเองใส่หอยไปเลยครึ่งกิโล ส่วนผสมของแป้งหอยทอดวันนี้นะคะ ก็จะมีแป้งทอดกรอบแล้วก็น้ำเย็นจัดแค่นั้น ผสมให้เข้ากันนะคะ ตีจนแป้งละลายก็เป็นอันได้ แป้งเสร็จแล้วก็ตักแบ่งมาเตรียมทอดได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่กินหอยก็ใส่กุ้งใส่หมึกได้ตามใจชอบเลย ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนก็เทหอยลงไปทอดได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครชอบแป้งแบบบางกรอบนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำแป้งเยอะ แต่ถ้าใครชอบแป้งแบบหนานุ่มค่ะ ใส่น้ำแป้งเยอะๆได้ ทอดจนได้ความกรอบที่พึงพอใจ จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ แล้วก็เกลี่ยไข่ให้ทั่วเลยนะคะ พอทอดจนไข่สุกก็เป็นอันได้ค่ะ ส่วนสูตรของน้ำแป้งแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวหยงจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้เหมือนเดิม แล้วหอยทอดวันนี้นะคะ ก็คือน่ากินมาก หอยทอดเสร็จแล้วมาทำน้ำจิ้มต่อค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีซอสพริกแล้วก็น้ำจิ้มไก่สองอย่างค่ะ ส่วนอัตราส่วนนะคะก็คือ 1 ต่อ 1 แต่ถ้าใครไม่ชอบรสชาตินี้นะคะ ก็สามารถปรุงเพิ่มได้ ในส่วนของถั่วงอกนะคะ ก็จะเอามารวนกับน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ปรุงด้วยซอสปรุงรสกับพริกไทยป่นนิดนึงค่ะ ผัดพอสะดุ้งสะดุ้งพอนะคะ ไม่ต้องให้เขาสุก เวลากินจะได้มีความกรอบๆของถั่วงอกอยู่ด้วย หอยทอดวันนี้นะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครชอบก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ Enjoy ค่ะ